โอ้โหเช้านี้สดใสแต่เช้าเลยฮะ วันแรกของเดือน พฤษภาคมเนี่ย ดอกพุทธรักษา สวยงามมากๆเลย ดุจเปลวไฟเลยฮะ ดูแล้วมันมีพลังนะฮะ สวยงาม ดูดุดันมีพลังนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันจันทร์นะ วันแรกของสัปดาห์วันแรกของเดือนพฤษภาคม นะ วันนี้ก็ สดชื่นนะนะตื่นมาก็จิบกาแฟชมดอกไม้ สวยๆนะกับบรรยากาศที่ถือว่าโอเคเลยฮะเช้านี้ เพราะมันมองไปทางไหนมันก็สดชื่นไปหมดเลย เมื่อวานเนี่ย ฝนตก อืม ฝนตก เกือบทั้งวันนะ เช้า รอบหนึ่งมาบ่ายๆอีกรอบหนึ่งโอ้โห สดชื่นไปหมดเลยฮะ ต้นมงต้นไม้เนี่ยอืม ได้น้ำกันเต็มที่ ดินก็ชุ่มฉ่ำ น้ำในคลองก็โอ้โห เพิ่มขึ้นมาสักหน่อยปลานี่ก็กระดีกระดากันอืมสดชื่นไปหมดเลยฮะ เนี่ยมาดูดอกไม้ที่ปลูกในสวนเรา อันนี้คือดอกพุทธรักษานะ ก็ เทพมิตรเป็นคน ปลูกไว้นะ มาปลูกแต่งในสวนเราเนี่ยสร้างสีสันใน บรรยากาศแฟลตหกเนี่ย เป็นอะไรที่เรียกว่าสดชื่นมากๆ ต้นนี้ก็ มีสตอรี่หมดแหละนะแต่ละต้นไม้แต่ละสายพันธุ์ ต้นนี้ก็ น้าเล็กเป็นคนไป เอามาจากแผนก บำบัดน้ำเสีย ก็เอามาปลูกไว้ที่ โรงยิมนะ ดอกสวยตลอดทั้งปีเลยนะ เทพมิตรมองเห็นความสวยงามนะเพราะว่า สายตาของเทพมิตรนี่มองเห็นอะไรที่มันสวยงามเลยครับนี่แหละจัดเลยฮะเอามาปลูกไว้ในสวนของเราเนี่ย สดชื่นจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ เห็นไหมขยายเยอะเนี่ย มีปลูกอีกหลายที่ฮะ เดี๋ยวพาชมฮะ เนี่ย โซนนี้ก็ เป็นดอกสเลเตหรือว่า มหาหงส์นะ ตอนนี้ก็ปรับปรุงใหม่ กวนอิมสีทองนี่ก็สวยงามฮะนะ นุ่นก็ ทุ่งดอกกระเจียวเทพมิตรก็กำลัง โรยปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ใบไม้คลุมดินให้มัน ชุ่มชื้นให้มัน ไม่ร้อนนะ นะ ดินจะได้ไม่แห้งเร็วนะไม่ระเหยเร็ว นี่แหละคนขยันของเราตื่นเช้ามาก็ จัดการเรื่องนี้ อีกต้นหนึ่งก็เนี่ย สลัดไดก็สวยงาม ปลูกในมุมที่ดีรับแสงที่ดีก็สวย เศรษฐีวินสัน ก็สวยงามฮะ หมากผู้หมากเมียโอ้โหดุจเปลวไฟเลยฮะสวยงามจริง ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะที่น่าปลูก ส่วนใหญ่แถวนี้ก็ไม้มงคลทั้งนั้น เนี่ย หมากผู้หมากเมียหางหงนะก็เหมาะสำหรับการปลูกไว้ตามบ้านเรือนนะ เพราะว่าเป็นไม้ ที่แสดงถึง การอยู่เป็นคู่นะ เป็นคู่ผัวตัวเมียเป็นคู่ครองที่ดีนะ เป็นบ้านเรือนที่สมบูรณ์ เนี่ยมองมุมไหนก็สวย อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็น เศรษฐีเรือนทอง ไม้สวยๆนะตระกูลพวก สาวน้อยปะแป้งนะ แบบนี้พวกอโกลนิมานะ ตัวนี้ก็เป็น หยกมรกตนะ ตัวนี้ก็หมากผู้หมากเมียนะ เพชรพวงทอง ตัวนี้ก็เศรษฐีวินสัน นะก็ไม้มงคลทั้งนั้นแหละนะ เนี่ยมัน ดูว่า ดอกเทียนนะเทียนก็หลากสีฮะ เนี่ยมีทั้งสีชมพูสีส้มสีม่วงนะ หลากหลายสีจริงๆฮะนะตอนนี้ มันยัง ดอกไม่เยอะ ใบก็จะสวยนะสร้างใบไปก่อน ที่กำลังปลูกนั่นคือดาวกระจายฮะ นะ กำลังขึ้นมาทดแทนต้นเดิมนี่ฮะส่วนนี้ก็ ดอกไม้สวยๆเห็นไหม บานชื่นโอ้โหเห็นแล้วมันชื่นบานจริงๆครับพี่น้อง ชื่นใจจริงๆดูเนี่ย ผ่านร้อนผ่าน แล้งมาได้เนี่ยฝีมือเทพมิตรทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> ทำไม เจอคนรดน้ำให้ตลอดเนี่ยโอ้โหทั้งเช้าทั้งบ่ายเนี่ย อยู่ไม่ได้ฮะเนี่ยเพราะว่าพวกนี้ต้องการน้ำเยอะจริงๆ เพราะลำลำต้นเขากลวงครับพวกนี้ถ้าเกิดว่า ขาดน้ำหน่อยแล้วโอ้เหี่ยวทันทีเลย แต่ว่าดอกนี่สวยมากๆพี่น้อง เนี่ย ดูฮะเราดูมุมเนี่ยนี่เห็นไหม เนี่ยแฟลตหกถือว่าเป็น บรรยากาศที่น่าพักผ่อนน่าอยู่น่าเที่ยว นะโอ้บรรยากาศมัน สดชื่นจริงๆดอกไม้หลากหลายนะเหมือนรีสอร์ทเลยฮะนะ นั่นเลยก็เลย ต้องเอามาแบ่งปันนะ ไม่อยากมีความสุขอยู่คนเดียวนะแบ่งปัน พี่น้องที่เข้ามาชมกับน้าเล็กเนี่ย เห็นไหม แถมมีบรรยากาศริมคลองนะโอ้โห สะพานข้ามคลองอีก นี่ เห็นไหม บานชื่นริมคลอง เนี่ยเช้านี้ก็จิบกาแฟชมสวนริมคลอง หลังแฟลตหก สวยๆทั้งนั้นหลังจากที่ได้ฝนไปเนี่ยสดชื่นกันฮะนะ เนี่ยมองบนต้นไม้ก็สวยฮะ เนี่ย ดอกไม้สีเหลืองๆสวยๆนี่ก็คือ ดอกบานเย็นแล้วฮะ พอถึงตอนเช้าอาจจะหุบบ้างแต่ว่าหุบก็ยังสวยเลยนะ นี่ มาชมสวนกับน้าเล็กเห็นไหมฮะ เนี่ยได้เห็นอะไรหลากหลายเลย นี่ดู ดอก ว่านสี่ทิศฮะ สวยงามมากๆเลย ดู คือมองไปทางไหนมันก็มีแต่ ความสวยงาม โอ้โหเนี่ยเทพนิดเอามาปลูกตรงนี้อีกแล้ว ดอกพุทธรักษาดอกสวยๆนะเนี่ยเห็นไหม ความสวยงามในกระจัดกระจายไปทั่วแล้วฮะ เห็นไหม หลากหลายนี่ ดอกเอื้องไม้นาดอกแดงหรือว่าแดงอินโดเนี่ยดูฮะ แต่ละช่อยาวๆสวยสุดๆเลย เนี่ยแหละธรรมชาติสวยๆงามๆของเรา นะตื่นเช้ามาเนี่ยมีความสุข ก็ ต้องมาแบ่งปันกันนะใครที่ติดตามช่องน้าเล็กก็จะได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติแบบนี้แหละ อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะน้าเล็กก็พามาจิบกาแฟชมธรรมชาติกันแบบนี้นะใน สวนของแฟลตหกนะ หลังจากที่ได้ฝนมาเมื่อวานเนี่ย ทำให้เราเนี่ย สดชื่นต้นไม้ในสวนก็สดชื่นกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ